เราจะอยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง จะประคองกันไปให้ถึงฝัน เปิดใจกว้างว่าอย่างไรว่าตามกัน สำนึกมั่นมุ่งเน้นความเป็นทีม สวัสดีครับ ผมชื่อ นายสมหมายสังขวินิต ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 93 บ้านลาดตะเคียน ขอแนะนำโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาของจังหวัดปราจีนบุรี ให้ทุกท่านได้ทราบพอสังเขปดังนี้ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 93 บ้านลาดตะเคียน ตั้งอยู่เลขที่ 295 หมู่ 1 ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 424 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 28 คน ค่านิยมขององค์กร มีเป้าหมายในการทำงาน ประสานความรับผิดชอบ กอบกิจอย่างโปร่งใส ใส่ใจให้บริการ นโยบายตามจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1. ด้านความปลอดภัย ทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 93 บ้านลาดตะเคียน กำหนดมาตรการความปลอดภัยในโรงเรียนดังนี้ 1. ความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อม 2. ความปลอดภัยจากบุคคล 3. ความปลอดภัยจากการเดินทาง 4. ความปลอดภัยจากภัยพิบัติ 5. ความปลอดภัยจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 แนวทางในการดำเนินงาน 1. โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 93 บ้านลาดตะเคียน เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุ้มครองเด็ก 2. โรงเรียนเข้าร่วมโครงการ MOE Safety Center สถานศึกษาปลอดภัย 3. โรงเรียนกำหนดมาตรการต่างๆ ในการป้องกันความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ความปลอดภัยจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 กำหนดมาตรการ 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้ม 4. การประเมินสถานศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน ผ่านระบบไทยสต็อปโควิด เพื่อเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์ 5. โรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการวิเคราะห์จุดเสี่ยง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา 6. ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขจุดเสี่ยง ให้มีความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ เช่น ติดกล้องวงจรปิด และถังดับเพลิงตามอาคารเรียนและอาคารประกอบ 7. ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการป้องกัน ให้นักเรียนมีความปลอดภัย เช่น อสม และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ มาตรวจวัดอุณหภูมิ ตรวจ ATK ให้กับนักเรียน และตำรวจจราจรดูแลเรื่องความปลอดภัยในการเดินทาง 2. ด้านโอกาส ทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 93 บ้านลาดตะเคียน ดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ว่า ลูกไทยรัฐทุกคนต้องได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง และมีความเสมอภาค กิจกรรมที่ดำเนินการ 1. กิจกรรมพาน้องกลับมาเรียน โดยทางโรงเรียนมีการติดตามนักเรียนที่ไม่มาเรียนให้กลับมาเรียนตามปกติ 2. กิจกรรมมอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่ยากจน 3. กิจกรรมช่วยเหลือนักเรียนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง 4. กิจกรรมช่วยเหลือนักเรียนเพื่อซ่อมแซมบ้านที่ชำรุด 5. กิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 อาชีพ เพื่อให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน 3. ด้านคุณภาพ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 93 ของเรามีเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามทักษะ 3 ด้าน ได้แก่ ทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ แนวทางในการดำเนินงาน 1. โรงเรียนพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง 2. โรงเรียนดำเนินการตามนโยบายของสพป.ปราจีนบุรีเขต 2 เรื่องโรงเรียนคุณภาพ และห้องเรียนคุณภาพ 3. ประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียนชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน ศึกษานิเทศ และโรงเรียนลูกข่ายของโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา เพื่อวางแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน O-NET และ NT ให้สูงขึ้น 4. ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้สอดคล้องกับหลักสูตรฐานสมรรถนะ และคุณภาพผู้เรียน 3R8C ในศตวรรษที่ 21 4. ด้านประสิทธิภาพ 1. การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะ 3-5 ปี ตามโครงการโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา ระหว่างโรงเรียนแม่ข่ายและลูกข่ายจำนวน 7 โรงเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา 2. การใช้ทรัพยากรร่วมกันในการทำกิจกรรมต่างๆ ระหว่างโรงเรียนแม่ข่ายและลูกข่ายของโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา 3. โรงเรียนได้รับการนิเทศติดตามโครงการโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 อย่างต่อเนื่อง เป้าหมายของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 93 บ้านลาดตะเคียน เป็นความท้าทายของพวกเราดังนี้ ปีการศึกษา 2566 นักเรียนของเราสามารถสื่อสารได้ 2 ภาษาตามช่วงวัย ปัญหาและอุปสรรคของโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา 1. ความไม่ปลอดภัยของนักเรียนที่ต้องมาเรียนรวม 2. ค่าพาหนะในการเดินทางมาเรียนรวม ความต้องการของโรงเรียนแม่ข่ายและลูกข่าย โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา 1. การปรับปรุงห้องพิเศษ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่นักเรียน ของโรงเรียนแม่ข่ายและลูกข่าย โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา เช่น ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องคณิตศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ทุกห้องต้องมีอุปกรณ์พร้อมเพรียง 2. การสร้างสระว่ายน้ำเพื่อให้นักเรียนมีทักษะการเอาตัวรอดจากการจมน้ำ 3. การสร้างโดมเพื่อรองรับนักเรียนจำนวนมากทำกิจกรรมต่างๆ ขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนใกล้บ้าน เพราะโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของชุมชน สวัสดีครับ